ประโยชน์ของการทำสมาธิที่ใครหลายคนคาดไม่ถึง จริงๆแล้วนะคะ สมาธิเนี่ยหากเราได้ปฏิบัติเป็นประจำทุกวันนะคะ จะมีประโยชน์ทั้งขณะปัจจุบันที่ทำแล้วก็ในอนาคตด้วยค่ะ อย่างปัจจุบันนะคะคาดว่าทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการทำสมาธิเนี่ยทำให้จิตใจเราผ่อนคลาย หลับสบายคลายกังวล หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพร่างกายก็สามารถแข็งแรงขึ้นได้จากการทำสมาธินะคะ แต่ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งค่ะที่นะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมองข้ามเลย นั่นก็คือ เมื่อสิ้นลมพบทางดีค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติสมาธิเป็นประจำ ถึงเวลาที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ คิดไม่ออกเลยว่าจะเอาพลังจิตที่ไหนจะไปยึดเกาะเกาะเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นกุศลได้นะคะ ถ้าวันนี้มีโอกาสนะคะ อยากเชิญชวนมากๆเลยมาฝึกสมาธิกันนะคะ ถ้าเราไปฝึกในวันที่เราเจ็บป่วยหรือว่าไม่มีกำลังที่จะทำแล้วอ่ะ ตอนนั้นมันก็จะมีแต่ความทุกข์ความเจ็บปวดเข้ามา การที่จะทำให้จิตสงบได้จากการทำสมาธิเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลย ข้อนี้นะคะอยากฝากเอาไว้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้ทุกคนมองข้ามนะคะ ก็คือเมื่อสิ้นลมพบทางดีค่ะ